สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ พามาเบิ่งต้นฟ้าทะลายโจรครับพี่น้อง เขียวๆ นี่คือฟ้าทะลายโจรนี่ครับ ของแท้พี่น้อง ขึ้นเองนะครับพี่น้อง เกิดเอง หลายๆ ครับ ผมก็นึกว่ามันคือเกิด ที่แรกขึ้นมามันนึกว่ามันต้นอีหยังครับพี่น้อง นึกได้ว่าเจ้าของเอาได้ต้นฟ้าทะลายโจรมาต้นหนึ่งนะครับ หมู่เพิ่นให้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้ช่วงที่มันระบาดหนักๆ ครับ ว่าสิเอามากินนะครับ ปรากฏว่าบ่ได้กินนะครับ มันเลยต้นแก่แล้วครับพี่น้อง มันเกิดเมล็ดขึ้นนะครับ เมล็ดมันก็หล่นมานี่ พอหล่นมาฝนตกมาครับพี่น้อง ฝนตกมาแล้ว ถ้ามันเกิดแตกขึ้นพี่น้องมานี่ โอ้ย ในมันหล่น นี่ครับพี่น้อง แม่นเบิด นี่ครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ใต้ต้นบักพริกนี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องไปเบิ่ง ที่แรกผมก็บ่เคย จำบ่ได้ว่ามันเป็นใบแนวไหนเนาะ พอมาเบิ่งมานี่ โอ้ นึกได้ว่าเจ้าของฟ้าทะลายโจรมาปลูกไว้ต้นหนึ่ง เมล็ดมันที่พี่น้องนี่ เมล็ดมันหล่นลงนะครับ ที่แรกนึกว่าต้นบักพริกเนาะ ใบมันเขียวๆ คือกัน แต่แท้บ่แม่นเลย เอาไปเด็ด เด็ดใบมาเคี้ยวเบิ่งเมื่อกี้นี่ ขมปิ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ หลายต้นหนึ่งเนี่ย เอามาต้นเดียวได้เป็น 10 เป็น 20 ต้นนะพี่น้องเนี่ย โอ้ แม่นเบิดนี่ครับ ใบเขียวดีขนาดเลย ฟ้าทะลายโจรนะครับ ปลูกไว้ เทื่อได้ใช้ประโยชน์นะพี่น้องเนาะ ถือว่าดีกว่าไปหาจูจ๋าหาแล่นนะพี่น้องเนาะ สิหายาก มีติดบ้านไว้ก็ดีช่วงนี้นะครับ ครับ ขมอีหลี เคี้ยวเบิ่งเลย โอ้ ขม ขมติดคออยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง นี่ครับ ฟ้าทะลายโจร นี่ต้นมันครับ มีช่วงหนึ่งหายากตัว พอดีหมู่เขาเอามาให้ต้นหนึ่งนะพี่น้องเนาะ บัดนี้มันแก่ มันหล่น ในมันหล่นมาครับ มันถืกฝน บัดนี้มันเกิดใหม่มาพี่น้อง ต้นมันจะเป็นขอๆ นั่นเองครับพี่น้อง เราสามารถเอาเบี้ยน้อยๆ มาปลูก หรือเราเอาขอมันไปปักก็ได้ครับนะ ปักชำมันก็เกิดมา สมุนไพรดีตัวครับพี่น้อง ของไทยเฮานะครับ หลาย ผมมีหลายอยู่ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ แบ่งปันกันครับพี่น้องเนาะ มีไว้บ้านก็อุ่นใจครับ อย่างน้อยก็เป็นสมุนไพรคู่บ้านไว้พี่น้อง ควรจะมีละยุคนี้นะครับ ควรจะมีไว้ ครับผมพี่น้องครับ แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้พอกันแค่นี้ครับผม ครับผม หามาปลูกไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับผม ครับ ขอไปบ๊ายบายครับ ฟ้าทะลายโจร